การค่ะปู่
ไปเรื่องความไป
อยู่นี่บ่ปู่
มันเดี๋ยวหลักสิบสามเดี๋ยวเดี๋ยวศูนย์นี่ มีศูนย์มีเก้ามีหนึ่งมีสองสาม อยากจะมัน3 1 2 0อยู่นี่ละบ่เกิน
สูตรบนติปู่นี่
บนอย่างเดียว นี่เด้คือมันถึกดีที่ไป
อืม
ตลอดดิบ่ทันพิจักเสียเลยหลักสิบ
ลักหยังปู่นี่
หลักสิบบน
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 นี่มันสิติด0 1 2
มานี่ปู่เด่นตัวใดมันปู่หลักสิบบน
กูก็มักซุ่มนี่แหล้วนี่เลย ติด0 1 2ก็ติดออกน้ำกันก็ออกมันไม่ออกน้ำกันได้อยู่
โอ้ออกนำกันก็ออก
นี่ ว่านี่นี่มันสิ3 1ไปตัว2 1 2 0ไปตัวนี้อยู่นี่6 1ไปตัวนี้อยู่นี่
อืม ค่ะ
มันบ่ติด มีศูนย์มีหนึ่งมีสองบ่ถือรวมเรียกไผกระชัง
อืม
ไอ้ซื้อติดตัวนี้ 012
ไอ้ติด0 1 2ทั้งหมดทั้งหลัง
คันบ่ติดซุมนี้บ่ถูกเนาะปู่เนาะ
บ่ถือบ่ ถือ บ่ถ้าพี่แค่นี้ได้เพียง ให้เอาตัวนี้เลยตลอดเลยคือกันได้
ค่ะ
ห้าหลักร้อยแน่นอนแล้วหาหลักร้อยห้า
หลักร้อยห้า
คันมักสิเลย5 3 1
บนบ่ปู่
2 0 5 3 1 5 2 0 0 2 6 1มีเท่านี้
502ว่าซั่นติ
เรียกว่าติดไม่อยู่ที่บ่ถือเลยมันจะใช้กระซังอาจารย์ได้กระตำ
อ๋อ
ให้ติดศูนย์ติดหนึ่งติดสอง มักสามกับ3 1
บนอย่างเดียวแม่นบ่ปู่
บนอย่างเดียวผู้มักหาเนี่ยหา3 1หา6 1 5 3
ห้า
อืม
1 5 6 1 5 2 0เนี่ยบ่อยู่บ่เกินนี่แล้วก็หาแล้ว
ค่ะ
อืม
ให้ติดซุ่มนี่ถือรอดเลขอ่ะ
หลักร้อยฟันหาเนาะปู่เนาะ
อืม
นี่แหละใครที่มักไปสั่งได้ผู้มัก
ค่ะ
5 6 1 5 3 1 5 2 0อยู่นี่แหละเลข
อืมค่ะบ่มีในนี้
อยู่นี่ คันบ่ติดตัวนี้บ่ถือเลขได้ผู้ที่บอกได้
เอา บ่ติดบ่ติดเลขซุมนี้บ่ถูกเนาะปู่
นี่ปู่เขียนให้
นี่
เนาะ
0 1 2นี่ตัวมันติด นี่แม่น
อันนี้สูตรใดปู่บนบ่ปู่
บนคือเก่านี่ก็ได้
ค่ะ
นี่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 สูตรหนึ่งเชียงมาถูกไป
บน อืม
มันสิ นี่แหละนี่
อันนี้บนเนาะปู่เนาะ
นี่นี่หลักสิบมัน35
สี่ตัวมาหนึ่งตัวบ่นี่ปู่บน
แม่นละนี่ 35 68 59 08นั่นกันเห็นบ่นะ97นี่หลักสิบมันเห็นบ่
อ๋อ
ค่ะ
05 67นี่ มันเป็นหลักหน่วยได้บางหัน
ค่ะ
อ๋อสี่ตัวมาหนึ่งตัวบนเอา
บ่พี่เสีย
อันนี้ลักหยังนะปู่นี่ มันสิมาลักหยังตัวนี้
เนี่ ยมีอะไรละ0 1 2มันอยู่นี่
อันนี้บ่แม่นหลักอันนี้คือว่าสี่ตัวมาหนึ่งตัว
เลขติด
สี่ตัวมาตัว
นี่บ่พิจเสียนี่
บน
อืม
บ่พิจเสียเห็นบ่ 012นี่คันมันขันที่มานำกันที่20 02 31
นั่น นั่น นั่น
อยู่นี่
อืม
อยู่นี่
มักแต่ปู่02นี่มัก
<laughs> อันที่แรกเลย
<laughs>
ลักร้อยหาได้พระจิตใส่กระชังได้
ค่ะ
ปูมัก520 531อยู่นี่
ค่ะปู่
นี่ตัวนี้ก็ถือคือกันนี่ตลอด
เข้าดีเนาะเลขสูตรปู่ก็ได้
โอ้ยเขามันเขาดี
เข้าดีแต่ห่าลางเทื่อก็จับคู่บ่ถูก
หลายจุดเลย เนี่ยเมืองออกกัน31ออกกันเด้อ
ค่ะ มันเคยออกอยู่เดะเนาะ31เนาะ
เรียก ง่ายออกกันเด้อ เนี่ยคันออก31คนจะบ่ถือเลข
อันนี้หลักสิบล่างบ่นี่นี่
คือจั่งเลข อั่น ว่าหั้นเนาะปู่10อะเนาะ
นั่นแหละคันออก31คนจะบ่ถือเลขว่าคนจะบ่มักปานใด
<chuckles> แม่นค่ะ
แม่นบ่ปู
531สิ
เออ เนาะ แม่นความปู่อยู่เดะ
อันนี้หลักสิบล่าง
ไปซื้อกันไว้เด้อค่ะ 531
ฮะ
สิบล่างบ่นี่สูตรนี่นี่บอกที่ว่าหนึ่งกับศูนย์โอ้บ่ได้เฮ็ดงวดนี้
ทีหลังบ่เฮ็ด บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด หลายมันหลายสูตร
หลายสูตรเนาะปู่เนาะ
หลายสูตรนะผู้มักมาต้นนี่3เนี่ยนะมาทั้งหมดทั้งหลังนี่3
35 3กับ 3กับ5มาตัว
นี่10นี่แล้วนี่สูตร นี่561นี่สูตรไม่ซีเทียนี่ ครั้งที่4นี่561เนี่ยที่หนึ่งหัน หลักร้อยห้า561 ติดเต็มเลย
หลักร้อยห้า
นี่บางหัน
โอ้ นี่เด้ปู่
นี่บ่นี่
จับคู่ไว้ให้แล้วเด้นี่
919 จับเลย
เอาปูเขียนให้แหน่ปู เอาลายมือปู
โอ้ยเขียนให้เลย
เอาลายมือปูเลย
เขียนบ่งามเนาะ
บ่งามก็เขียนโลด
บ่งามบ่งามก็อยากได้ลายมือปู่เนาะ
เอาห้องอันนี้ปูเอาห้องอัน เอาห้อง
ตัวเก่านี่แล้วมันถ้าถือเทีย 520นี่
ค่ะ
520 นี่
ก้อนหมูเลยตะกี้ว่ามัน 6ตะกี้ว่ามัน6หลักร้อยมันบวกผิด
520 นี่ถูก
แม่นบ่ปู
งวดที่แล้วมันบวกผิดแม่นบ่
มันบวกผิด6 ว่าหันบ่ว่าหันบ่า
ค่ะ ค่ะ แม่น
มาที่แรกวัน620บ่แม่น
อืม
แม่น5
มันเป็น5เนาะปู่
บวกแล้วมัน5นี่เด้อ บน5นี่ สูตรตัวนี้
ค่ะ
61อันไม่ก็3ตัว นี่แหละตัว <laughs> มันเทียดคน ไปมักผู้ใดเก่าเลยไปผู้ที่เขียนให้มันที่หรอก
อืมปูสิเขียนให้
ค่ะ
ผู้ใดมักคู่ใดก็เรียกเอา
ผู้มัก
<chuckles>
แต่ว่าผู้มัก
ปู่เน้น
ห่วยนี่แหละตัวหนึ่ง
เน้นอยู่3ชุด
อันนี้3ตัวนี้ละมักผู้
<chuckles>
ล่างนี่ก็ให้ติด5 1
โอ้
50 หลัง้มาเกิดเด้อ
โอ
มาให้ถึง30
เย็บ 30นี่ 2-3 เทื่อเลยปู่
นี่เด้อนี่มองมันออก10นี่แม่น16เด้อว่ามันเรียกเก่งดอกนี่ เรียกเรื่องซื้ออันกวดลอตเตอรี่
อ๋อ อยู่ในหนังสือกลอตเตอรี่
นี่แหละปู่จะบอกให้ฟังนี่ ออก10กับตัวแม่นมาอยู่16นี่งวดนี้
ค่ะ
03ก็มาอยู่16นี่
โอ้
58ก็มาอยู่16นี่
ค่ะ
งวดนี้แม่น16
ปู่ก็เลยเพิ่มให้มาเนาะค่ะ16
นี่เลข
<chuckles>
ปู่ซื้อมาซื้อ
อยู่นำใบกวดลอตเตอรี่
นี่16มันถึงมาหลายเที่ยแล้วนี่
ค่ะ
3003ก็อยู่นี่แหละนี่
ปู่ก็สังเกตมาหลายเทื่อแล้วติ
เบิ่งแล้วเบิ่งสังเกตแล้วเอ้าเลขเหมาะตัวนี้มา มันเป็นตารางปู่เบิ่งมาแล้ว
อ๋อ
30กับ30ผลมา
ค่ะ
03ก็มี07ก็มี
ค่ะ
ปู่ซื้อมากวดเบิ่งบ่า
รอบนี้มันให้มา16ติปู่
10เอา <laughs> ตกก็ออก10คนที่บ่ถือเดี๋ยวออกมา10อยู่นี่
ค่ะ
ว่าหัน58อยู่นี่
อ๋อ
อืม
บัดนี้16
โอ
เนี่ย้ปู่เฮ็ดจับให้เด้อนี่เด้อไม่ใช่เนี่ย
ค่ะปู่
ล่างนี่มักตัวใดปู่
ปู่
เน้นๆนะปู่
โอ้ยปู่ก็มักตัวนี้แล้ว 15150นี่แหละกับ
<chuckles> 5150
จนก็มักบ่เศร้าอยู่นี่ตามตัว
เลขคนประมาทเลขคนคิดว่าสิบ่มาเนี่ยบ่ปู่
หาหา มักหาหนึ่งหาศูนย์แต่ขีด31บัดนี้เอ้า
นั่นละมักอยู่นี่ละอยู่นี่ละอยู่นี่ละที่ตัวนี้ละ
เอาค่ะ 150 อีกแล้ว <laughs>
ที่หัดตัวน่ะมักอยู่นี่ปู่ซื้อเบิดเนี่ยปู่เอาเบิดคู่ตัวอยู่นี่
โอ้ปู่ซื้อบ่สุดโตเลยนะ
ค่ะ
เอาเบิดเอแลดได้อยู่
ปู่อยู่นี่
แต่เน้นหนักๆก็คือตัวขีด
เด้อปู่เด้อตัวนี้ปู่ก็ซื้อหน่อย ปู่ซื้อตัวนี้ละแล้วผม
ตัวดันบ่ปู่หนัก
ตัวนี้
โอ้ยได้จักแสนปู่ออกมานี่
กับตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ละยังบ่ได้ขีดเบิด
<chuckles> ยังบ่คิดว่า
<laughs>
มันขีดหลายโพด
<laughs> โอ้ยปู่ก็ได้เนาะ
โอ้ยสิกี่หลายโพดแต่ว่า
ขีดหลาย
<laughs>
มักทอกัน
มันพอกันเบิดเลย
สรุปก็คือมักเท่ากันแหละเนาะปู่ <chuckles>
ปู่ว่าปู่ถือแล้วหมดนี่เด้อ
แม่นบ่ปู่ฝันดีบ่คะ
ฝันดีไหมนี่
ฝันว่างใดปู่ ปู่ฝันว่างใด
นี่เด้อเดี๋ยวไปถือสามตัวอันตัวคนที่บ่ถือ
ค่ะ
อยู่นี่
531ปู่ว่า
531
<laughs> คนบ่มัก <chuckles>
คนว่ามัก มันมากสันเห็นมากสิเด้531
อืม
มันเป็นสันนี่ เลข คันบ่ซื้อเลขติดอัน012มันบ่ถือเลขบน
ให้ซื้อติดนี่เนาะค่ะ
012นี่ไปอยากซื้อติดบน
ค่ะ
ซื้อติดล่างก็ให้0กับ1นี่
อืม
อ
โอื
ม้ ค่ะ
โอ้ยมันถึงมาตลอดมันบ่ผีเสียเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นบ่หัน012เอามาคือไก่18 19ออกมาเนี่ย19เนี่ยมันยังบ่ได้012มาหัน มันก็012อีก
อืม
เอามันคือไก่10กันออก19มันคือไก่18เท่าไหร่ปู่เลยบอกเห็นบ่หันออกมาก็19
ค่ะ
ค่ะ
มันก็012นี่ จับใส่รถติดอยู่นี่ละ
จับใจค่ะ
อยู่นี่เลข ไปซื้อมันก็สร้างให้ติด012เลขบน
ค่ะ
นี่แหละ
ฝันดีบ่ปู่
ปันดีปู่สิถือเยอะของมัน
เว้าสู่อั่น
อืมปู่สิถูกอยู่
เทิงล่างเทิงบนนี่แหละ
FC แฟนช่องฟังแหน่ปู่ เผื่อเขาเจ้า อั่นได้
ฝันว่าได้ปลาอยู่บ่ปู่
ไปจัดเพิ่ม
โอ้จับป่าเมียงมันจับง่ายๆมันออก58มันแค่มันฝันถืออยู่
<chuckles>
เออ
งวด โอ้ งวดที่แล้ว
จับง่ายๆเลยค่ะ
ปูว่าโอ้ป่ายังมันคือจับง่ายแท้ปูยังว่าจับ
<chuckles>
แม่นอยู่ปู่ว่า
ทำไมโอ้ย
เออๆ
งวดนี้ฝันว่าได้จับอีกบ่บัด
บ่ดีนบ่ยังไม่ดึงออกมาพี่แม่
เออแม่นอยู่เนาะงวดว่างหั้น
อื
โอ้ย
ม
ฝัน
ปูบอกว่า อันนี้มันอยู่คือเก่าหรือมันก็ได้ ยังบ่ได้จับป่าดอกฝัน
ค่ะ
มันถืออยู่เรียกมัน
ถูกอยู่
ปูไปใช้ก็ได้มันจะแนวใดไหม
อ๋อฝัน
อ๋อ
คือ
ว่าได้
ไปไสก็มีแต่แนวได้
มันจะแนวใดเด้
อืม
กันออกมาอยู่นี่ก็ถือบัดนี่ซุ่มสามตัวปูออกบัดนี่
โอ้คันออกมาอยู่ในนี้สามตัวถูกเบิด
นี่ ถือบัดแอแลดอยู่นี่
ค่ะเอาแคปหน้าจอ
ออกมา 527นี่ปูก็ถือแล้ว
ค่ะ
527ก็
531เอาอีก
ปู่ก็ถูกอีกแล้ว
561เอาอีก
ถูกอีกแล้ว
520ก็
<laughs> ถูกหมดนี่ล่ะ <laughs> ตัวเน้นหนักของปู่
นี่ตัวก้อนหมูเด้อนี่เด้อ นี่ตัวก้อนหมูเด้อนี่เด้อ พี่ว่าตัวนี้แม่นในกวดลอตเตอรี่ดอกนี่
เออค่ะ ตัวในตรวจลอตเตอรี่เนาะปู่เนาะ
61 มัน โอ้ถือว่าจังหวัดมาแล้วเนี่ย
งวด งวดใด
เนี่ยมันมากับ
ก็ซอมเบิ่ง ซอมเบิ่งมันก็
ซ่อมเบิ่งมามันเนี่ยมึงยังก็มาติดศูนย์กับหนึ่งเนี่ยติดอีกแล้ว
ค่ะมาติด 1 ของปู่อีกบัดทีนี้
ค่ะ
เห็นบ่หัน
ก็พิจารณาเนาะ
เห็นบ่หันก็ติด7กับ8เนี่ยมึงมาถืออยู่หันเนี่ย
โอ
แม่นบ่ปู่
น่ะมึงยังหัน 7กับ8เนี่ยคือออก58เนี่ยมึงยังติดหัน
้ แม่นอยู่
บ้านนี้คือกันล่ะนี่เนี่ยติดหนึ่งเนี่ย
โอ๊ย เนาะค่ะ โอ๊ย ตัวนี้อย่าประมาทคือกันเด้อค่ะนี่เด้อ
เอาค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ
เอาปูก็ยังบอกแล้ว
อืม
เนี่ย
ค่ะ
อืม
หากก้อนเห็นบ่หัน6
อืม
7นั่น โอ้
78พู้นดอก
7 8นั่นเนี่ยเห็นบ่ติด8นี่
<laughs> ค่ะแม่นเอาพี่น้องแคปหน้าจอนะคะเนาะ
หลักร้อย ตัวนี้ก็เนี่ย ตัวนี้อัน5 5คูณหลักหน่วยครั้งที่4นี่1 2 3 4นี่
ค่ะ
มันออก8แม่นบ่5 8 40 0 1 2เนี่ย
ค่ะ อ
โอื
ม
มาผิดจังหวัดอันนี้ก็ได้ผู้ที่บอกให้เด้อ
้ ค่ะ ๆ
เอาแคปหน้าจอไว้
ไปซื้อกระชัง
อ
พิจารณานะพี่น้อง
กันบ่
ืม
เนาะ
ติดซุมนี้บ่ถือเลขเด้อผู้ที่บอกเลย
ค่ะปู่
บ่ติดซุมนี้บ่ถูกเลขเลยปู่เอาพี่
ตลอดเลย บ่
ค่ะ
น้อง
012นี่บนให้ติดซุมนี้
อ๋อบนให้ติดซื้อหยังก็สร้างให้ติด012
ล่างนี่ก็
อา
ล่างก็ให้ติด
ติด0กับ 1
0 กับ 1
อ๋อ
0กับ1นั้นมาเข้ากันคือเก่า
อืม
บนติด 012 ล่างติด0กับ1
นั่นแหละ นั่นแหละ
คันบ่ติดพวกนี้
อืม
บ่ถือเลยบ่ถือ
บ่ถูก
บ่ถูกเลขเอาพี่
เห็นบ่เห็นบ่ปูว่า
บ่ต้องซื้อ
น้องเนาะ
หันเห็นบ่ ไว้ปูซื้อไว้อยู่นี่
ค่ะ
<chuckles>
มันคือมองมันออก10ก็อยู่นี่
ค่ะ
เออ 58 ก็อยู่นี่
58ก็อยู่นี่ อยู่นี่
30 ก็อยู่นี่
30 03ก็อยู่นี่แหละนี่
ค่ะ ซ้อมมาหลายงวดแล้ว
เบิ่งแล้ว ซ่อมมาหลายหมดแล้ว10ก็อยู่นี่เอ้ามันสิออกอยู่บ่10ออกมาออก 0
มา เลยแต่ว่าเลข 16 นี่คนก็
ค่ะ
ฮะ นั่นล่ะไผสิซื้อก็ซื้อ
มองข้ามอยู่เดะค่ะนี่
ไผสิซื้อก็ซื้อเด้อบ่แม่นเลขเก่งปู่ดอกปู่สิบอกอยู่ใน
เลขลอตเตอรี่
อันนั้นจะโชคอยู่
ในตัวลอตเตอรี่
ค่ะ
16 10ก็อยู่นี่58ก็อยู่นี่
หัวมันชื่อหยังนะปู่ ห่าเขาเจ้าอยากไปซื้อใบตรวจตัวนั้นน่ะ
ใบอันนั้นจะโชคใบ
ชื่
ตรวจลอตเตอรี่อยู่ทางในมันนั่น
อมันน่ะแหมอนันตโชค
อนันต
อ๋อ
มันบ่มีนะมันมีเป็นบางพื้นที่
นี่ได้กี่ใบได้นี่นะ
เออ อนันตโชคเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ใครจะซื้อก็ซื้อ ที่เลี้ยวเห็นบางคนอยู่ดอกที่
ค่ะ16ตัวนี้อยู่ในใบตรวจลอตเตอรี่ปู่ว่า
นี่เด้อ นี่เด้อนี่เด้อ16 มันเคยออกมา
มันปู่ซ้อมมาหลายงวดแล้ว
58
ฝากพิจารณาตัวนี้นำ
ให้ที่อยู่นี่
ค่ะ พี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้
คนที่รู้จักหลายอยู่ดอกวันหลักร้อยบนบวกหนึ่งคงที่นี่
ค่ะปู่ ค่ะ
คันบ่มีอยู่นี่บ่ถือเลขเด้อ
01เลขล่าง ให้ซื้อเลขติด0กับ1เลขบนติด012ปู่ว่า
นั่นแหละ นี่คือกันนี่หลักหน่วยครั้งที่สี่นี่
ค่ะ
คูณกับหาหลักหน่วยครั้งที่สี่
ค่ะ
มันจะได้012 มันหลักหน่วยครั้งที่สี่8แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
8 5 40 012โลด
ถ้าจะเอาเลข2ตัวบน
ให้ติดซุมนี่ ถือรวด
ค่ะปู่
ผู้ใดจับได้012คันมักเจ็ดสิก็ไปใส่หนึ่งใส่ศูนย์ใส่สอง <laughs> โอ้ยบอกได้
อ๋อ
ผู้ก็มักอยู่เจ็ดนี่หว่า ผู้มักอยู่เจ็ด
ถ้ามัก 7ก็ไปใส่1ใส่0ใส่2เนาะ
ใส่ศูนย์ใส่หนึ่งใส่สองไปมักเจ็ด
ค่ะ
นี่เด้อนี่แหละนี่ตัวนี้
ค่ะ
มักหานี่ก็ไปใส่ศูนย์กับหนึ่งเลขลัง
ค่ะ
มักสามนี่ก็ใส่ศูนย์กับหนึ่งมีเท่านี้
ค่ะ
เลขนะ
อันเลข5นี่อยู่หลัก10บ่ปู่
มักจังสันมันบ่กลับเอากลับบ่ว่าใครสิกลับก็ได้
ค่ะกลับนำเนาะอย่าประมาทเนาะค่ะ
แต่ว่ามันมีแล้วศูนย์กับหนึ่งล่าง
<laughs> ค่ะปู่
ใครจะกลับก็กลับ
ค่ะพิจารณาเบิ่งค่ะ
แต่ว่าปูมักปูนี่แหล้วเน้น ช่วงนี้แหละนี่
ค่ะ
เห็นไหม
สี่ห้าสี่คู่นี่ล่ะห้าคู่เนี่ยเนาะปู่เนาะ
ที่กูหากูนี่แหละปูเอา
เออซื้อส่ำนี้ล่ะค่ะ ปู่ว่าปู่ซื้อใน
ถ้าออกมาอยู่นี่ปูถือบัดนี่ <laughs> ปูถือบัดถ้าออกมาอยู่นี่
ที่ปู่เขียนนี่ล่ะ ถูกแล้วล่ะปู่ว่าไป
ฝันดีอีกนี่
ฝันดีฝันก็ว่าไปไสก็มีแต่คนเอาสิ่งเอาของมาให้
นี่ได้นี่เด้ออยู่ในนี่ปูถือเลยอยู่นี่ออกมาจะได้เบิ่งออกเลยนี่
ค่ะ
แต่ว่าปูได้รถก็ออกมาอยู่นี่
ค่ะปู่เอาสุกๆมั่นๆเด้อแฟนช่อง
ไอ้ที่น้ำปูบัดทุกคนว่านี่
ฟ้าพารวย
ปูออกมาปูได้เบิดได้อยู่นี่
ปู่38เพิ่นก็เน้นย้ำให้คักแน่แล้วเด้อค่ะ
บอกคักดีดิ
โค้ งสุดท้ายแม่นบ่ปู่นี่
โอ้สุดท้าย
สุดท้ายแล้วแม่นบ่ <laughs>
ไอ้มักสองทุนกันนี่ห้าลวดลักลอยมัน ไปที่วิ่งก็วิ่งหันบดหาลักลอยเลย
520 วิ่งหาไปเลยเด้อพี่น้อง
คือเก่าหันเห็นบ่ผู้ไปวิ่งเก่าเห็นบ่เก้าหลักร้อยบ่ผู้บอก เก้าเห็นบ่หันออกมา
ค่ะ
ก็ยังมีเก้าเห็นบ่บัดนี้ห้า
<laughs>
ห้างวดนี่
ค่ะ
หลักร้อยวิ่งห้าเลย ไปใส่ใช้กับฉัน
ขอบพระคุณปู่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางกับแฟนช่อง
นั่นล่ะบอกคักปานนี้เด้อไปอยู่ถือก็ถือเด้อ
ไปเสี่ยงโชคนำกันงวดนี้ ไปถืกก็ถืก
บอกคักปานนี้ล่ะ
ค่ะ บอกคักปานนี้จักสิว่าจั่งใดเนาะปู่ว่ามันๆรวยๆเฮางวดนี้
เห็นเบิดบุคคลแล้วเบิดอยู่นี่
ค่ะ
ชุบได้ก็ได้
มาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้กับฟ้าแหน่เด้อจะได้มีกำลังใจไปตามหาแนวทาง
แต่จีปูว่ามันว่ามันหกมันบวกผิดนี่
อ๋อ ตอนแรกเฮ็ด
620มาไล่เบิ่งเอาบ่แม่น
บวกผิดตอนแรกว่าเป็น 6บัดนี้เอ้ามันเป็น 5ติ
บวกผิด มันแม่นหกจุด นี่เด้อปูสิบอกนี่เด้อหลักร้อยนี่เด้อแล้ว
ค่ะปู่ค่ะปู่ หลักร้อยค่ะ
หลักร้อยห้า
ค่ะ
คือหลักแสนบวกสองครั้งปูสิบอก
ค่ะ
หลักหมื่นบวกสองครั้ง บวก10ล่างหนึ่งครั้ง บวก6คงที่ได้5กูจะบอกครับปะนี่หรอ
หลักร้อยบนห้าเด้อพี่น้อง
ห้าก่อนได้9เห็นบ่หัน
ค่ะ
มันจะผิดจะเทียเลย
ได้เก้ากับเก้าของปู่อีหลีเด้อค่ะหลักร้อยบนงวดที่ก่อน
เห็นมาทุบไปวิ่งเก่าเขายังถือ
ค่ะไผ
หลายคนอยู่ได้เขาเงินมัน
มักแลนเด้อค่ะ พี่น้อง แลนหาเด้องวดนี้
แดนห้า
บนเด้อ
บน
บนล่างน้ำก็ได้ เพื่อเฮาบ่ประมาทเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับฟ้าพารวยในเด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจไปตามหาแนวทางความฝันดีๆ อาจารย์ดังๆ ให้กับพ่อแม่พี่น้องไปหาเสี่ยงโชคนำกัน งวดนี้ให้พ่อแม่พี่น้องรวยๆถูกหวยถูกรางวัลใหญ่ๆได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเด้
นั่นแหละ มีผู้ติดทุกคนบ่ไปมองได้หลายมีผู้ติดบอลติดศูนย์ติดสามบ่
อ
ติด
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ฮะ กันไปติดกันติดผู้นั้นล่ะ
จะได้บ่พลาดข่าวสารเด้อค่ะ
ผู้นั้นที่ให้เลขถือกันติดสุดเนี่ย
ขอบพระคุณปู่หลายๆที่ให้แนวทาง
เลขหนูกับติดสองตัวเนี่ย
หมู่เฮา
นั่นแหละ
ล่างเนี่ย
ไปเสี่ยงโชคนำกันใน
นั่นแหละ
ล่างความได้ปู
งวดนี้
อัน
ของหนู
สาธุถูกหวยเด้อค่ะทุกคน
ชุดให้ติดหนึ่งกับศูนย์นี่
อัน
ติดหนึ่งกับ
หมานๆ
นี้ก็มี
ศูนย์
นำกันงวดนี้
ของหนู ล่างของหนูก็มี
นั่นแหละนั่นแหละผู้ใดติดศูนย์กับมึงล่างนั่น
คลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามารับชม
ผู้นั้นที่ถือเลขผู้ใดให้เลข
เห็นบ่